การจัดส่งผ่าน carrier ต่างๆ ตั้งแต่ Thailand Post เรามาเริ่ม Thailand Post กันก่อน เหมือนเดิมนะครับ มาที่หน้า Waiting Shipment แล้วผมก็ได้จัดกลุ่ม ออเดอร์ที่ผมจะส่งผ่าน Thailand Post ไว้แล้ว สี่ ออเดอร์ ผมเลือกทั้งหมดเลย กดตรงนี้ก็ได้หรือกดตรง All นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Ready to Ship แล้วไปหน้า Ready to Ship มี สี่ ออเดอร์เข้ามาแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราจะเลือก Assign Shipping ก่อน เดี๋ยวผมขอย้ายมาอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ มีอีก มีอีกเรื่องที่อยากจะพูดให้ฟังก็คือว่า พอกด Assign Shipping จะเห็นว่า Thailand Post มีอยู่ สี่ ตัวเลือก Register e-package อี เอ็ม เอส แล้วก็ Regular Mail กรณีที่เลือก Regular Mail แล้วลองกด Get Track Code จะเห็นว่าไม่สามารถกดกด Get Track Code ได้นะครับ เพราะอะไรก็เพราะว่าตัว Regular Mail เนี่ยทำไว้สำหรับช่วย support ให้กับผู้ขายที่ต้องการส่งด้วย service ประเภทอื่น ที่ยังไม่ได้มีให้เลือกสำหรับ Thailand Post แต่ว่าอยากจะมา print label ใน SEAPaSS ก็คือเลือกเป็น Regular Mail แล้วไม่ต้อง get track code กด print label ได้เลย จะเห็นว่าเนี่ยครับหน้าตา label จะเป็นแบบนี้ สิ่งที่ต้องทำก็คือก็ผู้ขายก็ต้องไปเลือก Service ที่ไปรษณีย์ออฟฟิศใช่ไหมครับว่าจะส่งแบบไหน แล้วก็เอา track code มาแปะ แต่ว่าความสะดวกก็คือมี format ของ label เนี่ยให้ปริ้นได้ผ่านระบบ SEAPaSS แล้วก็พอปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออเดอร์ก็จะย้ายมาหน้า Label Printed ตรงนี้ครับ เป็น Regular Mail เหมือนกัน จริงๆก็อัปโหลด tracking ได้นะครับ แต่จะเห็นว่ามันไม่มี track code ถูกไหมครับ ท่านก็ต้องไป manually ป้อน track code ที่ระบบ eBay อีกรอบหนึ่งสำหรับกรณีที่เป็น regular mail ทีนี้กลับมาโอเค เดี๋ยวผมจะทำการจัดการออเดอร์พร้อมกันเลยนะครับ สี่ ออเดอร์ของ Thailand Post ผมเลือก Assign Shipping คลิกที่ e-package จะเห็นว่าจะ apply เป็น e-package หมดเลย จากนั้น สี่ ออเดอร์นี้ ผมก็จะ get track code Get track code เสร็จแล้วนะครับ track code ก็จะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละ order เพราะคนละ order ไอ ดี กัน Print label ระบบก็จะ auto download มาเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ครับ ให้สี่ label ถ้าแสดงผลเป็นลักษณะนี้ก็คือ ถ้าปริ้นด้วยเครื่องปรินเตอร์ กระดาษนะครับ ก็จะ เอ สี่ ก็จะเต็มหน้าแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้นิดนึง ว่าวิธีการเซตปรินเตอร์ทำยังไง คลิกที่รูปปรินเตอร์ตรงนี้ครับ แล้วก็จะเห็นว่า paper size จะเป็น เอ สี่ paper per sheet ตรงนี้ให้เปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น สี่ เนี่ยครับ ทีนี้ เอ สี่ เราจะปริ้นออกมา สี่ label ละพร้อมกัน แล้วก็ ตรงสเกลครับ จะมีบอกอยู่ว่าถ้าเป็น default เนี่ยมันอาจจะเล็กไป ลองเลือกให้เป็น print fit to printable area หรือ fit to paper ครับ เนี่ยครับ ก็จะพอดีกับ เอ สี่ แล้วก็กด print ได้เลย อันนี้ก็เป็นวิธีการเซตปรินเตอร์เบื้องต้นที่สมมุติว่าเราเบา เอ่อ apply order เข้ามา สี่ รายการ อยากจะ print label พร้อมกันก็ทำได้ ทีนี้เรา print label ไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับ Thailand Post ทั้ง สี่ order เราก็มาดู ตรงนี้ พอดีมีออเดอร์หนึ่งที่ผมทำเพิ่มเติมไว้นะครับ มันก็เลยเป็น ห้า ออเดอร์ ทีนี้ถามว่าทำยังไงต่อ print label ไปแล้วก็คลิกทั้งหมดได้เลย แล้วสมมุติว่าเรา เอาสินค้าของเราจริงๆเนี่ยไปส่งให้กับไปรษณีย์ไทยแล้ว เรากลับมาอยากจะ mark ship เราก็กด upload tracking ได้เลย นี่ครับก็ ออเดอร์ทั้งหมดก็จะถูกย้ายไปที่หน้า in transit ละ ก็จะอยู่ระหว่างการจัดส่งรอการอัปเดต status ว่าถึงมือลูกค้าหรือยัง ก็ อันนี้เป็นวิธีการส่งด้วย Thailand Post นะครับ